ฮัลโหลไอ้หนุ่ม นี่ส่งข้อมูลมาแล้วงั้นเหรอ ข้อมูลนะมีแต่ช่องว่างเต็มไปหมดเลย อยากจะลบทำยังไงดีวะ
วิธีการในการที่จะลบแถวว่างๆใน Microsoft Excel นะครับ เทคนิคเอาแบบนี้ไปเลยครับ Ctrl Space Bar ครับ Ctrl G ครับ แล้วก็เลือกว่า Special แล้วก็ให้เลือกว่า Blank นะครับ กดโอเค Ctrl ลบครับ ฉันอยากจะลบทั้งแถวครับ แล้วก็กดโอเคครับ
อ๋อทำอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ไอ้หนุ่ม แล้วอีกอันนึงอ่ะอยากตีเส้นตารางสวยๆอ่ะ แต่ขี้เกียจเอาเมาส์ไปลากคลิกอยากกดเท่ๆคีย์บอร์ดทำไงวะ
การกดเท่ๆใน Microsoft Excel เพื่อตีเส้นตารางนะครับ เริ่มแบบนี้เลยครับ Ctrl A ครับ แล้วก็ทำการกดคำสั่งก็คือ Alternate HBA เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ย งั้นอีกอันนึง ต่อไปอ่ะ โอ้โห นี่มองไม่เห็นเลขเลย เลขเป็นสี่เหลี่ยม มองไม่รู้เรื่องว่ะ
โอเค
ทำไง
ถ้าเลขมันเป็นสี่เหลี่ยมแปลว่าความกว้างมันไม่พอครับทุกคน วิธีการในการแก้นะครับ กด shortcut ต่อเลยครับ หลังจาก Ctrl A เรียบร้อยนะครับ Alternate ครับ จำง่ายๆครับ HOI ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เช่นกัน
อ๋อ ทำอย่างนี้ เออ โอเค เดี๋ยวทำต่อ เดี๋ยวทำต่อ ขอบคุณมากเลย โอ้โห เนี่ย เสียงเหมือนอาจารย์ชลัยเวชเลยไม่รู้เหมือนใคร ดีจริงๆเลย ว้า เสร็จแล้ว โคไพลอต